เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่กับรายการคนกวนผีนะครับ ก็ เราจะมาเลือกนะครับ ว่าเราจะได้เล่นเกมไหนสักสองเกมนะครับ จะมี เกมใหญ่เกมนี้ แล้วก็เกมผี ง่ายๆ แล้วก็ อะไรเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้อะแล้วแต่อ่ะ หมุนเลยสปินครับ เฮ้ยเกมนี้เนี่ยเลย โอเค อีกรอบนึงอีกรอบนึง โอ้ยเกมนี้ โอ้ สรุปว่าเราได้เกมผีง่ายๆกับเกมผีเซเลน่าผีสามตัว โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะไป หาเกมที่คิดว่าง่ายก่อนนะครับเริ่ม เริ่ม มาเกมนี้ มาคิดว่าง่ายนะ นึกเลย Forest Card Forest อะไรนี้ ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ นะครับเมื่อกี้มันเป็น ด่านกลางคืนแล้วผีมันจะโหดขึ้นไง มันเจอปืน มันเจอกระดาษ เกมนี้มันก็มีความน่ากลัวอยู่ โอเคว่าง่ายนะ ง่ายมาก ง่ายแบบปัญหาง่าย เอา ระเบิด สไลเดอร์แมนจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ จะโดนจังเลย โดนจนหัวใจวาย มันจะวิ่งมันต่อยเรา เอ๊ะมันอยู่ไหนนะกระดาษนี่ แล้วมันให้เราเก็บกี่อัน เก็บวะเออ เก็บมาทุกคน ผมเล่นผมเก็บ อ่านว่าอะไรนะไอ้ทั้งหมดผมไม่รู้ว่าตรงแต่มันมาแล้วโอ้ย มันซ่าครับทุกคน อุ้ยง่ายมาก โอ้ว่าจะแคปรูปแคปไม่ทันเลย ผมต้องเอา ผมต้องพูดใกล้ๆโทรศัพท์ เพื่อเป็นความ เพื่อเป็นความหากระดาษง่าย ข้างหน้ามีอีก เฮ้ยเราจะปล่อยให้ผีไล่เราหรือเปล่าเราเราจะ ปล่อยให้ผีไล่เรา ต้องไว้เยอะๆเลย ไม่มี ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบ ไม่มีผีนะไม่มีของ โอ้ อุ้ย อุ้ยเจ๋งแล้ว ฮิวมีฮิวมีผี กี่ตัว โอ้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  โอ้สกีดี้สกีดี้อ้าอ้าอ้าโอ้โอ้ ตึ๊ดตุ๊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  หาเกม เร็วเร็ว คนนั้นมันมาแล้วล่ะส่งเกส อุ้ย สูสู ว้าว ว้าย ไม่ช่างเลย เรารู้ที่อยู่ของนี้แล้ว รถนี้มันน่าสงสัยนะถ้ามันไม่มี ก็ไม่ใช่ ทุกคนผมหิวข้าวมากเลย ข้าวมาก ใครอะไรทำกับข้าวผมกินหน่อยผมหิวข้าว ผมไม่ถือปืนแล้วผมรีบวิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว ใส่เกียร์หมาครับจังหวะนี้ครับ ว้าว เอาไม่ใช่ตรงนี้ อันตัวนี้อันตัวนี้ ลูลีลูดีเกิร์ ว้าว สกิบิดี้ตอกสุดๆ อุ้ย มันมาแต่ใสอาย อุ้ย รู เห็นปะ โอ้โห ว้าว ว้าวโย โยแมน ยังมาตีไอเด โอ้เก็บอันนี้ก็ <laughs> แคปรูปไป <laughs> ต่อ มานะครับเกมนี้ ทุกคนครับประกอบกันเกมนะครับ ปอดือมัน ตุตะตะตะตุตะตะตุตุตะตะตุตุตะ เพลงคนหล่อร้อง อย่าร้องตามนะผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นคนหล่อใครอยากเล่น ใครอยากเป็นคนหล่อกดติดตามผมด้วย ใครเปิดประตูวะเมื่อกี้เฮ้ย ไม่ตลก โย่ มาถึงก็เจอเลยนะ เสียงผมดังๆ ผมเป็นคนที่น่ารำคาญบอกเลย มีคนกลัวผมไอ้มั้ง ผมน่ารำคาญ เสียงผมดังมาก เสียงดังไปถึงจักรวาลโลกที่หนึ่งเลย ขนาดนั้นวางอุ้ยหนังสือ หนังสือเอาไว้อ่านการ์ตูนอะไรเนี่ย จะบอกว่าการ์ตูนนั้นนะ ไม่ การ์ตูนวันพีซมั้ง เย้ห้องนี้มันต้องมีอันถุงไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คำมันจะเรียกว่าคัมภีร์หรือสมุดก็ได้ เรียกว่าหนังสือก็ได้เพราะมันเล่มใหญ่ ทำไมผมกลัวผี ทำไมผมกลัวตัวหนึ่งจังวะ มันเป็นยาย ผมไม่ได้กลัวอัน อุ้ย ฟักเอ้ยไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ผมพูดคำว่าอันนี้ก็ได้นะผมเซ็นเซอร์เองก็ได้นะ ตึ๊ด ไม่มี ไม่มี มันไม่มีใครกดติดตามเลย ผมบอกแค่นี้เลยใครไม่กดติดตามผมเป็นเกย์ อ้าวกลัว ตอนเช้านี่ ตอนกลางวันนี่แต่ยังมีแสงสว่าง ผมจะร้องเสียงดังขนาดไหนก็ได้กรีดลั่นบ้านก็ได้ ทำไงก็ได้เรื่องของผม มันเป็นชีวิตของ นะ ว้าว ฟันโดนอีกบ้าเลย โอ้ยยายฝาแฝดยายดิยาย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  โย่ ขอเป็นเพื่อนเหรอ อู้ขอบคุณมากนะครับคุณยายอู้คุณยายตีผม ตีผมไม่ดีตีหลานไม่ดี สอนต้องสั่งสอนยายตัวเอง เฮ้ย อะไรปีประตูต่อหน้ายังรอดอยู่เลย ดีละดี เฮ้ยอุ้ย บอกเลยตอนอันที่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยพูดคำหยาบเลย นะอุ้ย เพราะผมเป็นเด็กบ้า เพราะผมเป็นเด็กบ้ามาขึ้นมาก่อน โอ้ย โอ้ยมาไม่เห็นยายเอ้ยยายยายเอ้ยยายจ๋ารู้ไหมว่าเสียงใคร เสียงอ้ายฮาร์ทบีทเองร้องหายายอยู่ยายเอ้ยยายจูกับผมไหมครับ ถ้าหลานมานี่แบบ หลานมาผมเหยียบมันก็ได้ เหยียบมันขี้แตกก็ได้ <laughs> ยายยังตามมา ถ้าเราจะรอยายทำมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออบแอ่นกลับบ้านแล้วจังหวะนี้โอ้ไม่มีบ้านนี่ว่า อุ้ย ผมกลัวผมว่าระวังวะ มันรู้นี่มันใช้โปร เย้เย้เย้ ว้า มันยังรู้อีกเหรอ This the lock ตรงนี้กันขวาร้ายซ้ายดีแต่ไปขวาก่อนขวาจะดีได้ ถ้าขวาเจอ ขวาไม่ดีแล้ว วายวายวายไอ้นี่ก็บอกบายวาย อืม ใส่เด็กก่อน ใส่เด็กก่อนเขาอันตราย ทางนี้ ทางนี้ จำได้เลยทางนี้เป็น ที่นอนเด็กกระโปรง เอ้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะมันก็ไม่ได้น่ากลัว โชคดีที่เราได้เกมสามตัว ก็เกมง่ายๆหนึ่งเกม ง่ายจังวะ เนาะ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  เออ ไม่สนุกเลยเกมนี้น่ะ โอ๊ย ไม่น่ากลัวเลย เด็กปีเด็กกระโปก ผมมาขวาเหมือนเดิมอะ สุดไม่สุดนะครับผมเดินมาขวาตลอดครับได้กุญแจคืนนะครับ ถ้าห้องนี้มีสมุดแล้วก็กุญแจนะมันดี กำลังจะพูดเลยว่าถ้าห้องต่อไปใช้กุญแจอีกมันไม่ใช่นะ อุ้ยผมไม่ชอบซาวอุ๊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 อกอกอักอก เอะอะก็เจอเจอเอะอีบิอีบิซิ โอ้ยห้องนี้ ห้องไหนมีตู้ผมคิดว่ามีสมุดหมดเลย หนังสือสมุดก็ได้คัมภีร์เบเบิลก็ได้ เธอมีหน้าที่มาหา เว้ย หัว หัวลูกผู้ใดน้อนี่ ผู้ใดนี่มันเล่นอยู่นี่ ผู้ย่านผีบ่ หลานลูกผู้ใดมาเล่นอยู่นี่ จักมันสิบ่ถือผีหลอก โอ้ แต่ว่าผมจะเรียกไอ้เด็กนี่ว่าหมา เพราะมันคานเหมือนหมา ว้าวโย่ไอเด็ก ไอเด็กเปรต อุ้ย อย่าเก็บ ถูก ว่ะ ทุย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย แปลกๆกันดิ ยาวจังวะ มีห้องเดียวนะ ต้องมีห้องเดียว ไม่ใช่นะ โอ้ย เฮ้ยมันไม่เห็นผมนี่ไงวะ อ๋อเอาใหม่ละ อุ้ยทางตัน โอ้ โอ้ รอดเหมือนเดิมแต่ไป ห้องที่มันล็อกตอนแรกๆใช่ไหม อุ้ยมันยากน่ากลัวอยู่ โอ้ยตกใจ ยี่เด็กกระโปรง แต่ว่าเหลือทางยาวๆนี่ไหมยาวๆยาวๆตรงมาเลย อยู่ตรงนี้เราก็เดินออกจากห้องนี้แล้วก็ลงมาห้องสกุตซี่ ห้องที่มันมีอ่างอะที่เราก็ เดินมาตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะเดินมาตรงนี้แล้วก็เราก็ขึ้นมาตรงนี้ อ๋อ นี่อย่างนี้เลย อัจฉริยะยะ อย่าบอกว่าอัจฉริเจอผี ไม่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  มาขึ้นไปข้างบน ที่ก็ เราไม่ลงไปเลยวะ โอ้โหอุตส่าห์เดินมาตั้งไกล ตรงนี้เหรอทุกคน เสียวหลัง มันยืนมันแบบเหมือนมันมาเฝ้าวะ ว่าเราจะเข้ามาห้องนี้มันเฝ้า จุกจุก จุกเบลลิงแฮม ไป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 เป็นเกย์ โอ้ทางนี้เราเคยมาหรือเปล่า โอ้ยเนาะ เอ๊ะเราเดินทางไหน โอ้ย จ่อยเนาะ ทำไมมีเพลงขึ้นนี่แบบ งัดงัด เฮ้ยเราผ่านแล้วเหรอเนี่ย เดินตรงไปเลย เปิดประตู ไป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  ย้อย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  ไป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  ผีเข้ามาข้างใน ได้ไหม ฟันไม่ทันวะ ผีตามเรามาไม่ได้วะ ตามเรามาไม่ทัน เรียบร้อย อดข้าวอดน้ำเลยนั่นแหละ เออ ending ending จบแล้ว โอ้ย คน ทำไมวันนี้มีแต่เกมผีง่ายวะ มันแบบ มันไม่สนุกเหมือนรายการคนเกรียนผีน่ะ รายการไม่ใช่เกรียนดิกวน กวนให้มันเกรียนเลย นำของพี่ซีบอยผมไม่ได้ก๊อปพี่ซีบอยนะ ไอรายการรายการคนเกรียนผีน่ะอันนี้ของผมมันกวนไม่ได้เกรียนกวน เออทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย อ้าวโอเคจบละบ๊ายบาย